โหอาจารย์ทุน โอ้โหคนเดียวเลยนะ <laughs> ใจเย็นๆค่อยๆ วางฮะนะวางฮะนะ เจ็บ สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับพาพี่ทุกท่านมาพบกับหน้างานวันแรกอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่เป็นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับลูกค้าท่านนี้เลือกให้เรามาสร้างรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับระยะประมาณ45เมตรนะครับ ปัญหาคือลูกค้าได้ทำระบบเดิมไว้ก็คือเป็นระบบก่อฉาบนะครับ แล้วก็ปัญหาคือมีงบที่บานปลายนะครับแล้วก็งานล่าช้าผู้รับเหมาหนีงานนะครับนี่ก็คือปัญหาของลูกค้าที่เราได้พบกับท่านนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าท่านนี้ให้ผมได้มาช่วยแก้ปัญหาในส่วนของรั้วข้างบ้านนะครับ กับรั้วด้านหลังบ้านเราก็เริ่มเคลียร์พื้นที่กันครับวันนี้ เป็นขั้นตอนของการเคลียร์พื้นที่นะครับก็จะมีการขนย้ายวัสดุเข้ามากองหน้างานนะครับในวันแรกเริ่มรื้อรั้วเดิมนะครับซึ่งเป็นรั้วไม้นะครับเป็นรั้วในสวนของเขานะครับ ก็จะมีด้านข้างนะครับ ยาวไปถึงต้นกล้วยแล้วก็จะหักเลี้ยวเข้าไปทางด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็ลูกค้าก็จะทำเป็นรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปสูง2เมตรนะครับทั้งหมด8แผ่น ก็เราวันนี้เราใช้ เจ้าโคโบต้า U35 นะครับในการเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะว่ามีขนาดกระทัดรัดนะครับเราสามารถเข้ามาทำงานในบ้านที่มีพื้นที่แคบ ได้เป็นอย่างดีนะครับเราสามารถทำงานทำรั้วได้ ตัวที่กำลังยกอยู่นี้คือเสาเข็มนะครับที่จะฝากเจาะ อยู่ใต้ตอหม้อของรั้วสำเร็จรูปนะครับ ตอหม้อทุกๆจุดของเราจะมีเสาเข็มอยู่นะครับ หัวแดงๆอย่างนี้นะครับ ส่วนความยาวเสาเข็มก็จะปรับเปลี่ยนตามลักษณะพื้นที่หน้างานนะครับความแข็งความอ่อนของดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ประยุกต์ใช้ให้มีความเหมาะสมแล้วก็มีความประหยัดนะครับไม่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับสำหรับงานของเรา ได้ชัวร์ครับ ครับ